สวัสดีค่ะ Dalik chanel วันนี้พามาเที่ยววัดชัยมงคลมาไหว้หลวงพ่อทันใจนะคะ หลวงพ่อทันใจเคยมาไหว้ที่วัดชัยมงคลก็คือชัยมงคลพัฒนาอยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี แล้วพาเพื่อนๆชมต้นไม้สวยๆนะคะ ในวัดจัดสวยงามมากค่ะ ของที่วัดจัดไว้นะคะ วัดนี้จัดสวนได้สวยงามร่มเย็นมากเลยค่ะพาเพื่อนๆไปดูเลย อันนี้ เสน่ห์จันแดงหรือเปล่าคะเสน่ห์จันแดง อันนี้ เฟิร์นข้าหลวง อันนี้สปอร์มีสปอร์แล้วนะคะ อันนี้คือสปอร์คือเราสามารถเอาสปอร์ไปเพาะ ได้ลูกใหม่ขึ้นมานะคะอันนี้จันแดง เสน่ห์จันแดงนะคะ สวยงาม ปุ๋ยสูตร13 13สวยงามร่มรื่นสะอาดตาดู เนี่ยโครงการพัฒนาพื้นที่ของในหลวงเนี่ย เป็นบริเวณวัดมงคลชัยพัฒนา นะคะ จัด สวยงาม สะอาด